ปล่อยเพลงใหม่หรือเปิดตัวแฟนกันแน่ลิซ่า อินเลิฟเสิร์ฟหวานขั้นสุดกับเพลงใหม่ Moonlit Floor ที่ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงใคร โดยบางส่วนของเนื้อหาก็แปลเป็นไทยว่า หนุ่มฝรั่งเศสในตาสีเขียว จูบใต้แสงค่ำคืนที่ปารีส
Under the Paris twilight, kiss.
ซึ่งชาวโซเชียลต่างก็พุ่งเป้าไปที่เฟเดริก อาโน ที่เป็นหนุ่มฝรั่งเศสในตาสีเขียวอาศัยอยู่ในเมืองปารีส พร้อมแซวด้วยว่าเป็นการ confirm เปิดตัวแฟนหรือเปล่า เนื้อหาหวานเจี๊ยบจนคนฟังเขินตัวม้วนกันเลยทีเดียว
Kiss me under the Paris twilight.
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ปังปัวสุดๆ สำหรับลิซ่าและลิสา ซี อี โอ สาวค่ายลาว ล่าสุดเปิดตัวยิ่งใหญ่ร่วมโชว์หลุยส์วิกตองครั้งแรก ในฐานะ brand ambassador ระดับโลก ลิซ่าก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง มาในลุคที่สวยสะกดทุกสายตา เสื้อผ้าหน้าผมดีงามลงตัวไปหมด
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap, baby la la.
และลิซ่าก็ยังได้ขึ้นโชว์ในเทศกาลดนตรีระดับโลก อย่าง Global Citizen Festival สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นณ Central Park สวนสาธารณะในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star.
งานนี้ลิซ่าก็ได้นำเพลงใหม่ล่าสุดของเธอขึ้นมาร้องเป็นครั้งแรก ก่อนจะปล่อยเพลงให้แฟนๆ ได้ฟังพร้อมกันทั่วโลกในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ บนเวทีเธอก็ทำถึงทั้งร้องทั้งแรปเต้นไม่มีออม ขนาดฝนตกโปรยปลายก็ยังทำอะไรความฮอตของลิซ่าไม่ได้เลย
Kiss me under the Paris twilight. Kiss me.
ล่าสุดก็เพิ่งจะคว้ารางวัลผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ชนะผู้ทรงอิทธิพลรายอื่นๆ อย่างเทเลอร์ สวิฟต์ ไคลี่ เจนเนอร์ และเซเลนา โกเมสไปได้อย่างสวยงาม โดยรางวัลนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเลิศของลิซ่าทั้งในด้านวงการเพลง วงการแฟชั่น และโซเชียลมีเดีย
Purple indigo.
เธอเหมาะสมและคู่ควรมาก แถมความจึ้งของลิซ่าก็ยังไม่หมด เพราะเตรียมติดปีกนางฟ้าเข้าร่วมโชว์บนเวที Victoria's Secret ทำเอาหลายคนพากันจับตามอง เพราะนี่จะเป็นโชว์ที่กลับมาในรอบ หก ปี อยากเห็นลิซ่าเป็นนางฟ้าแทบไม่ไหว
Taking my time, I'ma do
แถมเต้าลิศก็ยังสร้างเซอร์ไพรส์ไม่หยุดหย่อนประกาศงานแฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกในเอเชียทำเอา เอฟ ซี กรีดกราร์ดกันละนาว โดยมีประเทศไทยอยู่ใน list ที่จะจัดงานนี้ด้วย มีการเผยตารางทัวร์อยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ต้องบอกเลยว่าปีนี้ลิซ่ามาแรงแบบแซงทุกโค้งจริงๆ ตั้งแต่เริ่มต้นเส้นทางใหม่ เธอก็ทำได้อย่างสวยงามทุ่มเทเต็มที่ทุกบทบาท เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่สวยเก่งรอบด้าน lucky in game แถมยัง lucky in love วางตัวได้อย่างน่ารัก มีชื่อเสียงก้องโลก ก็ยังเป็นเต้าลิศคนดีคนเดิม แล้วจะไม่ให้รักไม่ให้อวยได้ยังไงล่ะคะเนี่ย